ในคลิปนี้นะครับผมจะกลับมาเล่น map Blox Fruits อีกครั้งเนื่องจากคนดูเนี่ยขอให้เล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ผมก็จะเติมโอคารุนในราคา สองพัน Robux และฟาร์มแต่เลเวลหนึ่งจนเลเวล สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เลยนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วฝากช่วยกดไลค์คลิปนี้ครบห้าร้อยไลค์แล้วเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผม Dzeed Shop มีไก่เบ็ด map Fisch เริ่มต้นหนึ่งบาทมีตั้งแต่หนึ่งเบ็ดไปจนครบทุกเบ็ดและยังมีไก่อื่นอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นไก่เงินไก่หินไก่ปลามีบริการรับฟาร์มทุกอย่างในเกมกด game pass ราคาถูกและเติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจสามารถใช้บริการได้ที่ Dzeed Shop เลยครับเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map Blox Fruits นะฮะในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับไม่ว่าผมจะลงคลิปอะไรเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ที่ขอให้ผมมาเล่น map นี้นะฮะซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเล่นสักทีนะครับแต่ว่าในวันนี้โอเคผมมาเล่นก็ได้นะครับผมทนไม่ไหวจริงๆนะฮะมีคนขอเยอะเกินไปแต่รู้สึกว่า map นี้จะคุ้นๆนะครับเหมือนกับ map ที่ผมเนี่ยเคยเล่นไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะฮะตอนที่ทำสุคุนะนะครับแต่ตอนนี้นะครับเหมือนว่าเขาจะกลับมาเปิดอีกรอบนึงนะครับโดยที่ของเนี่ยหายหมดเลยนะฮะซึ่งมันก็เป็นโอกาสดีเลยนะครับในเมื่อของถูกรีแล้วเนี่ยผมก็เลยไปเติมของชิ้นหนึ่งมานะฮะนั่นก็คือโอคารุนนะครับในราคา สองพัน Robux แต่แม่งแพงจริงนะเว้ยเห็นคนก็บอกว่าตอนที่มันเอ่อยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับมันเป็นแบบ pre-order เนี่ยราคามันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย Robux เว้ยโอเคครับอย่างแรกเลยนะฮะฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับสักคนนาทีคลิปนี้ขอห้าร้อยไลค์เหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งโอคารุนนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้ที่เกาะอีเวนต์เลยนะครับเป็นเกาะสีรุ้งแบบนี้ถ้าใครเติมมาก็เปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับก็จะได้มาเป็นในเรื่องของโอคารุนนะครับผมถ้ายืนแบบนี้เลยวิ่งแบบเหมือนนารูโตะมากแต่ถ้าเกิดว่า craft เองนะครับของก็ใช้เยอะหน่อยนะฮะแล้วเงินก็นั่นแหละนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยต้องเติมนะครับคือผมจะสามารถ trade ของจากคนอื่นได้นะครับแต่ผมไม่สามารถ trade เงินได้นะฮะเกมนี้เราต้องฟาร์มเงินเองใช้ Robux แก้ปัญหาจบเลยโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาดู skill กันนะครับตั้งแต่ skill แรกจน skill สุดท้ายเลยแล้วค่อยไปฟาร์มกัน skill แรกนะครับผม skill Z ฮะคือเหมือนจะเสกยายแก่ออกมาแล้วก็วิ่งไปนะครับใช่ปะนี่ครับเสกยายแก่ออกมาแล้วก็วิ่งไปนะครับต่อไป skill X skill X ก็เสกยายแก่ออกมาแล้วก็กระโดดไปฟันรัวๆนะครับแบบนี้อันนี้ยังไม่ได้แปลงร่างนะครับต่อไป skill C คืออะไรเดี๋ยวลองใช้กับมอนดิอ๋อใช้กับมอนจริงด้วยนะครับจะเป็นการเผามอนแบบนี้แล้วยังไงต่อประมาณนี้ฮะสลับร่างที่ยังไม่ได้แปลงนะครับต่อไป skill V นะครับผมน่าจะแปลงร่างนี่มี cutscene ด้วยโคตรเท่อะทำดีจัดผมบอกเลยแบบนี้โอ้โหแต่แบบใส่กับชุดเราแล้วแม่งโคตรน่ารักอะ skill Z ในการวิ่งไปแบบนี้ดูอีกรอบนี่แบบนี้เลยต่อไปครับผม skill X เป็นการฟันรัวนะครับไม่ได้ฟันดิเรียกว่าข่วนนะครับข่วนซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางแบบนี้ชึบชึบชึบต่อไป skill C อ้าวเป็นท่าที่ต้องใช้ใกล้ๆมอนเหรอมี skill อะไรอีกปะเดี๋ยวลองกดให้หมดนะฮะ skill F อ๋อบินได้เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ skill C นี่ไงโอ้เป็นแอนิเมชัน cutscene แบบนี้ โอ้ยเท่จัดเลยอะ โห โอ้โหเท่ นี่เวลหนึ่งนะเว้ยแต่ทำ damage มอนเข้าไปเกือบตายอะโอเคพี่ผมขอโทษครับผมบินหนีก่อน ไปครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับแต่มันจะช้าเกินไปเฮ้ยมีของแจกมีของแจกมีโค้ดแต่เวลเยอะจริงนะฮะเวลเป็นแสนเลยอะขี้เกียจฟาร์มว่ะโอเคได้อะไรมาได้เพชรมาโอเคแล้วก็ใส่อีก เพชรอีกนะฮะมาเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มฟาร์มเลยนะครับเพราะใช้ skill X ของยายแก่น่าจะแรง เนี่ยน่าจะฟาร์มง่ายเลย โอเคพอได้มานะครับถ้าจะไม่ผิดเราเบคอนมาย่างได้จะเป็นการฟาร์มเลเวลนั่นเองแต่ก็ต้องรอเวลานะครับในการ cooldown สิบวินาที อืมฟาร์มไปก่อน โอเคเลเวลก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะฮะเกือบพันละฟาร์มต่อครับ โอเค เวลเป็นพันแล้วครับตอนนี้โอคารุนมันคืออะไรวะมันคือหมัดใช่ปะ melee เดี๋ยวลองอัพ melee ก่อนแล้วกันนะครับค่อยไปเปลี่ยนที่หลังโอเคอัพไปแล้วก็มาฝั่งนี้ครับผมเป็นเบคอนเลส อ่าโอเค skill C ลองเผาดู มันคืออะไรวะ ผมไม่แน่ใจว่ะ มัน stun หรือเปล่าอาจจะ stun มอนนะครับถ้าให้มอนเดินไม่ได้ขึ้นมา ห้าพันห้าเลเวลเกาะเดียวก็ ห้าพัน ได้เลยเหรอตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดู โอเค เออย่างทิ้งไว้ก่อนแป๊บนึงไปละบ๊ายบายเกาะต่อไปคือเกาะอะไรวะลืมแล้วนะครับ จริงๆเราสามารถฟาร์มได้ทุกเกาะเลยนะถ้าเกิดว่าสามารถเออจัดการได้นะครับเดี๋ยวลองตีกับพวกชาวดาวเซอร์โปก่อนแต่หน้าคุ้นๆนะ โอตีไม่เข้า stun ไม่ stun หรอ คืออะไรวะ ผมจะตีกองนี้ให้ตายก่อนแล้วกันนะครับ อืมเกือบแล้วนี่ไง พุ่งไปเลย เออโอเคผมผมอัพก่อนดีกว่านะครับลองเกาะทะเลทรายดิมีเซตสปานะครับอันนี้ drop อะไรเป็น orb sand โอเคลองดู เฮ้ยฟาร์มที่ได้อยู่นะครับ ไอ้พวกนี้ไม่ได้เก่งมากเอ้ยโอ้โหไม่นึกว่ามันจะพุ่งมาแบบนี้ไงไอ้พวกนี้เก่งปะมันชื่อบัณฑิต โอ้ยพวกนี้เก่งอยู่นะ อึดเลยแหละ อ่าแต่ว่า skill Z แม่งโคตรแรงอ่ะ พุ่งเทียวตายเลยเว้ย นี่ นี่เป็นไงหนึ่งหมื่นเลยครับ level up เพิ่มเพื่อความแรง อืมในเวลาเปลี่ยนเกาะครับอันนี้เกาะเสกบอสนะครับผมต้องมาเสกยายแก่ที่นี่ปะที่เสกก็หาจากเกาะอีเวนต์ไอชาวดาวเซอร์โปน่าจะใช่อันนี้ผม save ก่อน แป๊บหนึ่ง save ก่อน โอ้ยตีแทบไม่เข้าเลยเว้ย อืมโอ้ย stun ก่อน stun ปะ อ๋อมันจะ stun จริงๆด้วย เรียบร้อย แปลงร่างเลยแล้วกันไม่ไหวละ มาละโคตรเบียวตอนเนี้ยผมบอกเลย อืมควรควรควรอุ้ยแรงมากอืมพี่แปลงร่างแล้วไอ้น้องอืมเสียดายนี่แม่ง เป็นการเล็งแค่ตัวเดียวนะครับ ไม่ เอ โอ อี อ่ะเอาไว้ตีบอสน่าจะดีนะครับผมเอาไว้ฟาร์มไม่ work ไว้ skill นี้ แต่เท่มาก ตัวอุ่ม ได้ตัวเดียวเออเอาละเสียงเสียงเหมือนคอมพิวเตอร์กำลังจะระเบิดเลย เอา stat ของหมัดให้ตันก่อนนะครับต่อไปค่อยอัพเลือดนะเอาหมัดก่อน stun เลยแปลงร่างก่อนแปลงร่างไม่ได้ cooldown โคตรนาน อืมเย็นไว้ครับเย็นไว้ เย็นไว้ครับเอออ้าวยี่แกไม่นะ ยี่แกตัวค้าง มา เวลสองหมื่นแล้วฮะ เรามี เอ็กซ์ พี คูณหกสิบนะครับของเซิร์ฟเวอร์เกมให้มาถือว่าใจดีถ้าไม่ให้มาก็ใจร้ายเกินเลเวลตันตั้งสี่แสน มาดิมาดิมาดิ เออ stun ควร ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขอสามหมื่นผมจะเปลี่ยน quest นะครับไม่ใช่เปลี่ยน quest ดิเปลี่ยนเกาะ เกมนี้มี quest นะครับสามารถทำได้เลยสามารถฟาร์มได้เลยแปลงร่าง ในที่สุดก็ได้เล่นสักทีเฮ้ยอะไรอยู่ด้านหลังอะไรอยู่ด้านหลังเฮ้ยโอ้โหไอ้พวกนี้แม่งเล่นด้านหลัง อ่ะเริ่มแรงแล้วไงได้เดรี่คำสาปมานะครับเก็บเลยโอเคหนึ่งแสนแล้ว stat สามหมื่นแล้วนี่หว่า อ่ะชุดสุดท้ายครับผม พุ่งไปเลย ไปครับเปลี่ยนเกาะกันดีกว่าเดี๋ยวผมลองมาที่เกาะนี้นะครับเกาะโจรสลัดสวัสดีพวกมังกี้และสามารถหากล้วยได้จากตัวนี้นะครับ โอ้โหง่ายเกินเปลี่ยนเลยงี้เปลี่ยนเลยตัวนี้ก็จะมีมนุษย์หินโมอายนะครับถ้าจะไม่ผิด ใช่หรือไม่ใช่จริงด้วย พุ่งไปเลย โอ้เราแรงเกินไปว่ะเปลี่ยนก่อนดีกว่าอันนี้เกาะอะไรเอ่ยเกาะบอสหรือเปล่าคุ้นๆเอ้ยตัวนี้ลองใช้ skill C สมันดิแต่ก่อนอื่นต้องแปลงร่างก่อนปะ กูแปลงร่างแล้วตายนี่แหละแม่ง แปลงร่างแล้วตายไม่เอานะเว้ย ตายไหม พุ่งไปเลย หืมเฮ้ย skill เดียวตายเนี่ยนะ มันมันน่าจะไม่เก่งมากนะครับน่าจะเป็นบอสที่ไม่ค่อยเก่งนะมันก็เลยแบบโดนทีเดียวตาย เนี่ยตายเลย โอเคผมว่ามันไม่เก่งนะครับมันก็เลยตายเร็วเดี๋ยวผมเปลี่ยนเกาะดีกว่า มาตบชาวดาวเซอร์โปใหม่อีกรอบหนึ่ง save ก่อนมา ควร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 โอ้โหตีไม่เข้าเลยครับอืมตีไม่เข้าเลยครับ stun ไปก่อน ต้องแปลงร่างข้างบนข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวตาย I'm come back อืมฟันฟันฟันไม่เข้าเลยไอ้น้อง ผมแค่สี่หมื่นเองอะยังไม่ถึงแสนเลยด้วยซ้ำโอ้โห จะฟาร์มครบไปเนี่ย อืมโอ้โหยังถึกยังถึก ชาร์เซอร์โป โอ้ย ชิบหายแล้วบิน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 เลยบินเลยนี่ไงบินเลยน้อง สู้ไม่ได้บินหนี โอ้ผมว่าร่างร่างแบบธรรมดามันดูโกงกว่าเว้ย เนี่ยมันต้องเข้าไปสู้ด้วยซ้ำ ปล่อย Stand ปล่อย Stand เดี๋ยวปล่อย Stand ออกไป ร่างนี้แม่งฟาร์มง่ายดีว่ะสองแสนแล้วครับถึงไหมไม่ถึงด้วยโอ้ โอเคไปห้าหมื่นเลยครับ โอ้บินไปสองแสนนะครับผม stat ของเราเรามีของแค่ชิ้นเดียวด้วยนะครับมันก็เลยแบบฟาร์มยากนะปกติผมจะใช้พวกผลสายฟ้าดาบโยรุอะไรเงี้ยครับในการฟาร์มไปด้วย อันนี้พี่หน่วงเหรอ ตาย โอ้ได้วิญญาณคำสาป หาได้จากตรงนี้นะฮะโอเคในคลิปนี้อาจจะได้ตีแกะเทอร์โบด้วยนะครับ ถือว่า drop ค่อนข้างยากเลยนะครับวิญญาณคำสาป เป็นของระดับเอ่อ limited มั้งเป็นของ item เอ่ออีเวนต์นะครับ นี่ไงอีกยาวไกลครับผมบอกเลย โอเคครับตอนนี้ก็จะเลเวลหนึ่งแสนแล้วนะครับผมเรียบร้อยแค่แสนเดียวนี่ผมฟาร์มมาครึ่งชั่วโมงนะครับนานจริงๆฟาร์มอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าผมจะเก็บไข่นะครับไม่ใช่ไข่ดิวิญญาณคำสาปนะครับก็เลยนั่งฟาร์มอยู่ที่เดิมตอนนี้ได้มาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับกลายเป็นสองลูก drop ยากนะทำไปเล่นไปคือผมอยากเปลี่ยนจุดฟาร์มด้วยแต่ว่าแบบผมอยากเก็บของอีเวนต์ไง ตอนนี้ก็เริ่มแรงแล้วด้วย คือมันมันแรงแล้วแหละนะครับเพราะว่าสี่แสน stat ละ เหมือนจะมีผลปีศาจเกิดนะครับแต่ว่าเป็นผลกากากอะ ระเบิดปะ ระเบิดอีกแล้ว เก็บได้ไหมเนี่ย โอเคเก็บได้ครับโอเคตอนนี้ก็ได้มา สี่แสนสองหมื่น กว่าแล้วนะครับต่อไปก็ สี่แสนสามหมื่น วน loop ครับ loop นรก อ๋อมัน สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่ใช่ สี่แสนห้าหมื่น ขาดอีก สองหมื่นห้าพัน ได้ ต่อยฟรีครับต่อยฟรีมารอบนี้แหละครบแน่นอน เรียบร้อยครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะต่อไปก็ defense ต้องอัพ defense นะฮะ เดี๋ยวสู้กับบอสไม่ได้ คือผมจะไปตบยายแก่เทอร์โบนั่นแหละนะฮะโอ้เดี๋ยวแบบแรงมากเลยตอนนี้ รวมมาดิต่อยทีเดียว นี่ฮะประมาณนี้อ่ะอัพไปหมื่นหนึ่งฮะเลือดเด้งขึ้นมาเป็นหนึ่งแสนสองหมื่นแล้วก็จับครับ ต่อยฟรี อัพเลือดเป็นสองแสนละจับขา แล้วก็ต่อยฟรี อัพเป็นสามแสนนะฮะเลือด ชึบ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  ได้ไปเยอะนึงฮะวิญญาณคำสาป เดี๋ยวตอนตีบอสเนี่ยผมจะลองใช้ skill C ใส่บอสเลยนะครับ ถ้ามัน one shot แบบทีเดียวตายคือแบบเป็นอะไรที่ดีมากโอเคครับตอนนี้ก็ stat นะฮะของเลือดตันไปเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปสุ่มผลปีศาจนะครับแล้วก็จะใช้เป็นในเรื่องของผลสายฟ้านะหวังว่าจะได้นะครับเนื่องจากว่าใช้โอคารุนฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าเลยแต่ว่าในระหว่างที่ฟาร์มนะครับผมก็ได้เก็บผลปีศาจมาทั้งหมดเอ่อประมาณ สามสี่ ผลนะฮะก็จะมีผลประมาณนี้นะซึ่งไม่รู้ว่าผลไหนมันดีบ้างนะครับแต่ผลเนี่ยโคตรกากเลยเว้ยอาจจะดีก็ได้นะฮะถ้าคนอื่นใช้นะแต่ผมลองใช้แล้วมันดูกากมากเลยเว้ยไปเดี๋ยวเราเนี่ยกลับเกาะแรกนะครับแล้วก็ไปสุ่มผลดีกว่าสุ่มจากกล่องตรงนี้เลยนะครับผมผมมีอยู่เก้าร้อย diamond สุ่มได้สองร้อยห้าสิบครั้งละห้ารอบโอเค เมื่อกี้ได้อะไรบ้างวะลืมดู หมดแล้วเนี่ย ไม่ออกเลยว่าผลสายฟ้า เกลือ ขอผลสายฟ้า ชิบหายแล้วได้กล้วยมาด้วยเรียบร้อยครับสุ่มไปจนหมดแล้วนะครับไม่ได้ผลสายฟ้าเลยแล้วก็ Spirit Curse นะครับผมเก็บมาห้าลูกนะฮะตอนนี้ก็เลเวล สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับโอ้ผลไฟเกิดอีกแล้วโอ้ยสายฟ้าไม่เกิดเลย skill ตัวนี้ก็แรงนะครับประมาณนี้เลย วิธีฟาร์มนะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะผมจะรวมมอนแล้วก็ค่อยตีทีเดียวแบบนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายนะครับไปไปไปแล้วเนี่ยไปที่เกาะเสกบอสดีกว่าอย่างนี้ต้องแปลงร่าง แปลงร่างไว้เดินทางอย่างเดียวผมบอกเลย เราสามารถเสกได้ที่นี่นะครับเกตออกมาแล้วก็เสกเลย ก็จะเป็นยายแก่เทอร์โบนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ skill C ใส่มันเลยแล้วกันไม่รู้ว่า one shot ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า stat ตันแล้วอ่ะน่าจะได้อยู่มั้ง เร่งเครื่องนะครับ <laughs> เร่งเครื่องละ โอ้ my god ตีไม่เข้าเฮ้ยไข่หาย โดนอีกรอบดิ เร่งเครื่องใส่เลยชอบเร่งเครื่องเปล่าเราอะ นี่ไง โดนเข้าไปโอ้ยไข่หาย อย่าบีบไข่ทำลาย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  โอ้ยไข่หายไข่หายเราใบ้นะเราติดสถานะในการใบ้นั่นเองนะครับผมถ้าไข่หาย พลังหมดแล้วชิบหายละ อืมแล้วกูจะแปลงร่างได้โอ้โอเคอีกห้าวินี่ไงโดน skill ตัวเองเข้าไปเป็นไง เป็นไงแปลงร่าง กูจะแปลงร่างได้ฮะ มันมาอยู่ด้านหลังแล้วพี่ ถอยเลยมาดิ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 มา พุ่งเลย เอออ่าไม่ drop อะไรเลย <laughs> ได้มาสามสิบ diamond ไอ้นั่น farmer นั่นคือเกาะฟาร์มเพชรหรือว่าเกาะอะไรไม่รู้ มันคือเกาะฟาร์มเว้ยหมายถึงที่มันเป็นฟาร์มจริงๆอ่ะ ใช้สิบ diamond เพื่อ seed bag เป็นเม็ดพืช ต้องการน้ำ โอเค ลดเลยครับ รดน้ำดำหัว โอ้โห แล้วแบบโคตรนานอ่ะ เอาเป็นว่าปล่อยทิ้งนะฮะ ปล่อยทิ้ง มาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มต่อนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่มันครบเลยดีไหม เนื่องจากว่าผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรไงตอนเนี้ย มันมีแต่การฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ แทบไม่มีอะไรเลยเว้ย นี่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 ต่อยไปต่อยไป โอเคสามแสนแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ใกล้ครบเลยแล้วกันเดี๋ยวมันนานเกินไป
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากผ่านไปประมาณเอ่อหลายชั่วโมงนะฮะ จริงๆมันควรหลายชั่วโมงกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ย re เซิร์ฟนะมัน ping นะครับผมก็เลย re เซิร์ฟเข้ามาใหม่ เรียบร้อยเลเวลตัน แล้วก็ระหว่างฟาร์มนะครับผมก็ได้อันนี้มาฮะ Spirit Curse นะครับ ได้มาอีกประมาณ สอง อันปะตอนแรกเราตีไปหนึ่งตัวนะครับ เหลือ สี่ ก็ได้มาอีก สอง ครับ ได้มาตอนนี้เป็น หก ไป เดี๋ยวเราเนี่ยมุ่งหน้าไปที่เกาะบอสเลย ตอนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยใช้ผลน้ำแข็งด้วยนะ แล้วก็อัพจนตันนะครับ จริงๆเราอัพได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ผมไม่มีของแล้วอ่ะ ไม่ได้ทำไว้เพิ่มนะครับ มาเสกอีกตัวหนึ่งเสกไปเลยสวัสดีครับยายแก่แช่แข็งไปก่อนแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแปลงร่างก่อนดีกว่าแป๊บนึงลืม อืมแปลงร่างโคตรที่ เฮ้ยโอ้โหมาถึงโดนจับไข่เลยไม่ได้นะยายแบบนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะยาย โดนชนหน่อยดิรู้จักสิบล้อปะแต่นี่มีสองล้ออ่ะ อันนี้มันเท่จริงนะเว้ย ตุ้ม นี่จับขาเรียบร้อยได้แค่เพชรนะครับอย่างอื่นไม่ได้เลยโอเคแปลงร่างแล้วกลับเกาะแรกดีกว่า โอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละทีครับคลิปนี้ก็ขอห้าร้อยไลค์เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม